สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับในวันนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาสอนทุกคนสร้างนิทานสามมิติด้วย AI ค่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีกั๊กนะคะ เมื่อทุกคนดูจบจะสามารถสร้างนิทานแบบนี้ได้แน่นอนครูเฟิร์นได้ทดลองสร้างแล้วทำได้จริงนะ เดี๋ยวลองเปิดเสียงให้ฟังด้วยนะคะ
ก็พบกับเมล็ดข้าวยักษ์ที่ใหญ่มากๆ มันพยายามจะยก มันพยายามจะดัน แต่เมล็ดข้าวนี้มันก็ใหญ่เกินกว่าที่จะยกคนเดียวไหว
นี่นะคะทุกคน ซึ่งแต่ละฉากอะทุกคนจะเห็นเห็นไหมฉากที่หนึ่งเนี่ยมดเดินอยู่นะคะ แล้วมาฉากที่สองเห็นไหมตัวละครยังเหมือนเดิมนะคะ แบบใกล้เคียงเดิมมากๆนะคะ ซึ่งครูเฟิร์นเคยติดปัญหาว่าทำยังไงเวลาคิดนิทานแต่ละฉาก gen แต่ละรูปมา ตัวละครมันไม่เหมือนเดิม ซึ่งครูเฟิร์นรู้วิธีมาแล้วนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะว่าเราจะใช้อะไรนะคะ AI ตัวไหนบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะครูเฟิร์นจะเริ่มให้ Chat gpt นะคะ เขาช่วยแต่งเรื่องและสร้าง Image prompt ให้ครูเฟิร์นนะคะ เมื่อเราได้เรื่องเรียบร้อยแล้วเราจะนำเรื่องนะคะ แต่ละฉากที่ได้ไปให้ Leonardo AI นะคะ ในการ generate รูปภาพให้ค่ะ และหลังจากนั้นเมื่อเราได้รูปแล้วนะคะ จะไปที่ Pixverse AI นะคะ ในการที่จะให้เขาทำวิดีโอให้เรา เมื่อได้วิดีโอมาเรียบร้อยแล้วนะคะครูเฟิร์นจะไปใช้ capcut นะคะ แอปพลิเคชัน capcut ในการตัดต่อและพากย์เสียงค่ะทุกคน ซึ่งแต่ละตัวนะคะบอกเลยว่าใช้งานได้ฟรี ฟรี ฟรีหมดเลย แต่บางตัวการใช้ฟรีมีข้อจำกัดเนาะ อย่างเช่น Leonardo AI นะคะ เขาก็จะให้ gen ได้ หก รูปต่อวันนะคะ ส่วน Pixverse นะคะ ก็จะทำวิดีโอได้แค่ สอง วิดีโอเองนะคะ ต่อวันแล้วก็ติดลายน้ำด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการแบบทำจริงจัง อยากได้มีคุณภาพเนาะ ก็แนะนำว่ายอมเสียเงินครูเฟิร์นลองทดลองใช้แบบโปรนะคะ จ่ายไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมี หนึ่งพันสองร้อย เครดิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะ ไปใช้งานตัว Chat gpt ซึ่งสามารถใช้ในเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ค้นหา Chat gpt ได้เลย หรือจะติดตั้งแอปพลิเคชันเข้ามาในอุปกรณ์มือถือ iPad ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เข้าไปที่ Chat gpt ทีนี้พอเข้ามานะคะ เขาก็จะมีช่องตรงนี้ให้เราพิมพ์นะคะคำสั่งให้เขาว่าเขาเราอยากให้เขาคิดเรื่องอะไร เดี๋ยวครูเฟิร์นย้อนไปให้ดูนะคะ ครูเฟิร์นบอกว่าให้ช่วยเขียน image prompt นะ prompt เขียนผิดนิดนึงนะ ตัว R ตก ช่วยเขียน image prompt นิทาน เรื่องเกี่ยวกับความสามัคคีจำนวน หก ฉาก โดยให้แต่ละฉากมีรายละเอียดดังนี้ ครูเฟิร์นบอกว่าเป็นแนวภาพที่เป็นการ์ตูนสามมิติ มีมดเป็นตัวนำเรื่อง ฉากธรรมชาติสวยงามนะคะอ่ะ ทีนี้เขาก็เลยคิดมาให้เรานะคะว่าฉากที่หนึ่งเขาตั้งชื่อให้เราด้วยนะว่าพลังแห่งความสามัคคีของมดน้อย ฉากที่หนึ่งมดน้อยออกหาอาหาร เขาบอกว่าฉากเปิดตัวในป่าอันงดงามมีต้นไม้สูงใหญ่ดอกไม้สีสันสดใสและแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านใบไม้ มดน้อยสีแดงสดใสกำลังเดินอยู่บนกิ่งไม้ มันมีสีหน้าเบิกบานขณะมองหาอาหาร รอบข้างมีแมลงอื่นๆเช่นผีเสื้อบินวนและหิ่งห้อยที่ส่งแสงรีบระยับ ฉากที่สอง เจอเมล็ดข้าวขนาดใหญ่ พอมดน้อยเดินมาถึงลานหญ้ากว้างและพบเมล็ดข้าวขนาดใหญ่กว่าตัวมันหลายเท่า มันพยายามดันและยกเมล็ดข้าวแต่ไม่สามารถขยับได้ สีหน้าของมันแสดงความหนักใจขณะที่เบื้องหลังมีมดเพื่อนๆของมันแอบมองอยู่ ทีเนี้ยค่ะ พอเขาคิดให้เราหกฉากเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราอ่านแล้วเรารู้สึกโอเค ถ้าโอเคก็ อาจจะ เออสามารถนำไปใช้นะคะได้เลย แต่ถ้าเราไม่โอเคนะคะ KruFern ก็บอกว่าขอใหม่ให้มีชื่อตัวละครด้วย KruFern ก็ได้มานะคะ มดแดง Red ว่าเขาเป็นมดน้อยผู้มุ่งมั่นและกล้าหาญอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีมด Red มด Black มด Brown มด Gold นะคะ ฉากที่หนึ่งเขาเลยบอกว่า Red ออกหาอาหาร นี่เขาก็มีการตั้งชื่อมดให้ KruFern เรียบร้อยแล้ว สมมติ KruFern อ่านแล้วรู้สึกโอเคแล้วกับหกฉาก KruFern ก็จะบอกว่า ดีแล้วค่ะ ขอ image prompt ทั้งหกฉากนี้เป็นภาษาอังกฤษ และมีคำสั่งเกี่ยวกับการสร้างเป็นการ์ตูนสามมิติด้วย เขาก็จะทำให้แต่ละฉากนะคะ มี prompt เป็นภาษาอังกฤษมาให้เรา อืม พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน KruFern ก็จะไป Copy ค่ะ นี่เลย Copy นะคะคำสั่งนะคะของฉากที่หนึ่ง Copy คำสั่งนะคะ คัดลอก เสร็จแล้วให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่ Leonardo AI นะคะ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ Google Chrome ได้เลย พิมพ์ว่า Leonardo เนาะ Leonardo AI นะคะ นี่ค่ะ ก็เข้าไปที่ตัวนี้เลย Leonardo AI เมื่อเข้ามาที่ Leonardo AI เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาที่ตัวนี้ค่ะ Get Start ทุกคนเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะคะ ได้เลย ด้วย Google ของทุกคนได้เลยนะคะ พอเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะ ให้มาที่คำสั่งนี้ค่ะ Image Creation ตรงนี้เนาะ จิ้มเข้าไปเลย พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ช่องด้านบนตรงนี้เห็นไหม Type a prompt นะคะ เขาจะให้ทุกคนใส่ prompt เข้าไป เราก็วางได้เลยนะคะทุกคน พอวางเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมาดูด้านข้างนิดนึงตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะได้ขนาดเท่าไหร่ เอา สองต่อสาม หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ สิบหกต่อเก้า นะคะ KruFern ก็เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วก็ กด generate ได้เลย พอ generate นะคะ เขาก็จะให้เรารอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะสร้างรูปมาให้เราเลือกสี่รูปนะคะ นี่ค่ะทุกคนแล้วเขาก็ generate รูปมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะ gen มาให้เราสี่ภาพ ทุกคนก็เลือกนะคะว่าชอบภาพไหนเนาะครูเฟิร์นเลือกภาพนี้นะคะ เลือกภาพนี้ถ้าจะบันทึกก็กดลูกศรลงตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เพื่อทำการบันทึก เขาก็จะขึ้นมาให้เราบันทึก เราก็บันทึกนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อได้ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ภาพที่หนึ่งฉากที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ ฉากที่สองเราก็เหมือนเดิม เราก็จะไป copy prompt ใน Chat gpt ของฉากที่สองมาใส่ที่ตรงนี้ แต่ก่อนที่จะสั่ง generate นะคะ เราต้องการให้ตัวละครนะคะ เขายังเหมือนเดิมเหมือนกับฉากที่หนึ่งนะคะ มาที่จุดสามจุดตรงนี้เลย จิ้มเข้าไป แล้วเลือก copy seed ตรงนี้นะคะ เมื่อ copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะ gen ภาพที่สองฉากที่สองนะคะ ให้มาที่ advanced setting ต่อค่ะ แล้วก็เลือกนี่นะคะ เปิด use fixed seed นะคะ เมื่อกี้ก๊อปมาก็กดวางนะคะ มันจะทำให้นะคะ ฉากที่สองของเรานั้นได้ตัวละครที่ใกล้เคียงกับตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เราก็ลองดูนะ ไปที่ฉากที่สองนะคะ ครูเฟิร์นก็ไปก๊อปของฉากที่สองมาเนี่ย แล้วก็เอามาใส่เนาะ ซีนสองนะคะ แล้วก็วางของฉากที่สองนะคะ แล้วก็กด generate ได้เลย นี่นะครูเฟิร์นก็จะ generate นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าฉากที่สองที่เราจะได้นะคะ มันใกล้เคียงกับของเดิมหรือเปล่านะ แล้วเราก็ได้ฉากที่สองมาแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ตัวละครเหมือนกับฉากแรกเลยใกล้เคียงมากๆนะคะ เราก็ทำการเหมือนเดิมเลือกรูปนะคะ แล้วเราก็บันทึก พอได้ครบทั้งสองฉากและ คือถ้าทุกคนทำจนได้ครบทุกฉาก เราจะนำรูปที่เราเจนได้นะคะ ไปเปิดนะคะ เพื่อทำให้เป็นวิดีโอใน Pixverse นะคะ เราก็เข้า Google Chrome ได้เลย แล้วก็พิมพ์ค้นหาว่า Pixverse ai นะคะ แล้วก็นี่จะเจอนะคะ Pixverse ai เข้าไปได้เลยค่ะ ทุกคนก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ด้วย Google นะคะ Gmail ได้เลยนะ ถ้าใครนะคะที่ไม่ได้สมัครแบบโปร พอเจนออกมานะคะ พอสร้างวิดีโอออกมานะ เขาก็จะขึ้นเป็นลายน้ำนะคะ แต่ว่าครูเฟิร์นอะใช้แบบโปร เนื่องจากว่าอยากทำให้ได้มากกว่า สอง วิดีโอใน หนึ่ง วันนะคะ ก็คือเลยยอมเสียเงินใช้แบบโปรนะ ทดลองดูก็คือใช้แบบเดือนละ สามร้อย ประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ อ่ะ ครูเฟิร์นได้เครดิตตรงนี้มาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ตอนนี้เหลือ หกร้อยเก้าสิบ แล้ว แต่ละวิดีโอนะ ถ้าเราเจนแบบ ห้า วิจะใช้ สามสิบ เครดิตตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น แปด วิก็จะใช้ หกสิบ อ่ะ ให้เราไปกดบวกตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลือกไฟล์รูปภาพของเรานะคะ ที่เรา generate มาด้วย Leonardo AI เมื่อกี้นี้นะคะ นี่ครูเฟิร์นก็เลือกภาพมา แล้วให้ไป copy คำสั่งของฉากที่หนึ่งเนาะ เราเอาฉากที่หนึ่ง รูปของฉากที่หนึ่งเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็จะไปใส่ prompt ของฉากที่หนึ่ง อ่ะ นี่นะครูเฟิร์นนำรูปเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาที่ Chat gpt นะคะ เพื่อ copy prompt ของฉากที่หนึ่ง แล้วก็นำมาวางนะคะ ใน Pixverse นะคะ กดวางนะคะ แล้วก็ให้เขา create ได้เลยค่ะทุกคน นี่ที่คำสั่ง create นะคะทุกคน create แล้วก็รอให้เขาสร้างวิดีโอให้เราสักครู่หนึ่งนะคะ อ่าทุกคนเห็นไหมคะ เราได้วิดีโอมาแล้วค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวครูเฟิร์นกดให้ดู นี่นะคะ เราก็ได้วิดีโอมาแล้วที่มดเรดนะคะกำลังเดินอยู่บนกิ่งไม้ รอบๆก็มีดอกไม้มีผีเสื้อนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลด ก็ทำแบบนี้ซ้ำจนครบหกฉากนะคะทุกคน แล้วครูเฟิร์นก็จะนำไปตัดต่อใน CapCut ค่ะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน CapCut ได้เลย เมื่อเข้ามาที่ CapCut แล้วนะคะ ก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็ไปเลือกวิดีโอของเรานะคะ ครูเฟิร์นก็ไปเลือกวิดีโอฉากที่หนึ่ง แล้วก็กดเพิ่มได้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะได้ฉากที่หนึ่งเข้ามาแล้ว ลองกด play ตรงนี้นะคะ แม้ครูเฟิร์นจะได้ฉากที่หนึ่งมาแล้ว พอได้ฉากที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ก็มาบวกตรงนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มฉากที่สอง อ่ะ เดี๋ยวครูเฟิร์นลองเอาฉากที่สองมานะคะ นี่ที่ครูเฟิร์นเคย gen ไว้ แล้วก็กดเพิ่มได้เลย เห็นไหมคะ ฉากที่หนึ่ง แล้วก็ฉากที่สอง เราก็จะได้นิทานที่เป็น AI เรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาตัดต่อต่อกันแบบนี้นะคะ วิธีการในการพากย์เสียงใน CapCut นะคะ ก็ให้มาที่ระบบเสียง ตรงนี้ค่ะ ระบบเสียง แล้วก็มาบันทึกตรงนี้ค่ะ ก็กดนะคะ แล้วก็แตะไปนะคะ แล้วก็เริ่มพากย์เสียงได้เลยค่ะ มดน้อยเลดเดินเล่นอยู่บนกิ่งไม้ในป่าแสนสวยงาม มันเดินหาอาหารจนไปเจอเมล็ดข้าวยักษ์ อ่ะ แล้วเราก็กดหยุด แล้วก็กดถูกค่ะ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะคะทุกคนค่ะ
มดน้อยเลดเดินเล่นอยู่บนกิ่งไม้ในป่าแสนสวยงาม มันเดินหาอาหารจนไปเจอเมล็ดข้าวยักษ์
นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็คือการพากย์เสียงนะคะ และเราควรจะใส่เสียงดนตรีประกอบไปด้วย เพื่อให้แบบมันน่าติดตาม น่าสนุกมากขึ้นเนาะ เราก็มาที่ระบบเสียงเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เลือกไปที่เสียงค่ะ แล้วเราก็แบบค้นหาเสียงเพลงอะไรใส่มาได้เลย อย่างเช่นสมมุติว่า KruFern จะใช้เพลงนี้เนาะ ก็เลือกได้เลย กดบวก อ่ะ ค่ะ
มดน้อยเล็กเดินเล่นอยู่บนกิ่ง
อ่ะ ทีนี้ KruFern นะคะก็จะ จิ้มที่แถบเสียงเพลงเนาะ แล้วก็มาที่ระดับเสียง KruFern จะใช้เสียงเพลงแบบคอคอไปเบาๆ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดส่งออกได้เลยค่ะ ทุกคนลองทำตามดูนะคะ ถ้าติดปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์มาถาม KruFern ได้เลยค่ะ เดี๋ยว KruFern จะมาตอบให้นะคะ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KruFern ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ